อ่ะผมเกิดไม่ก่อนนะแล้วก็เรียนเชิญอาจารย์พงษ์พัฒน์ได้เลยครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับ อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับกับสมาชิกกลุ่ม SkyClock นะครับ ก็ ก็ขอบคุณอาจารย์ทรงยศนะครับที่ ชวนผมมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับแกก็ถามผมว่า มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์อะไรหน่อยนะครับผมก็ อยากเล่าเรื่องสบายๆแล้วกันครับก็เลยเล่าว่า เวลาไปเที่ยวเนี่ยเวลาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เนี่ยเราเราในฐานะนักโหราศาสตร์เนี่ยเรา เรา เรามี ที่เที่ยวหรือว่าจุดที่เราอยากไปดูเนี่ย อะไรกันบ้างหรือว่าแตกต่างจากคนอื่นยังไงนะครับก็เอามาเล่าให้สู่กันฟังนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มขออนุญาต แนะนำตัวก่อนแล้วกันครับเพราะว่าหลายท่านผมก็ น่าจะไม่เคยเจอตัวนะครับ นะครับก็ ก็มาแนะนำกันก่อนนะครับจะได้รู้ว่าอยู่อยู่ดี ผมมาเล่าเรื่องนี้ยังไงนะครับ คือผมชื่อพงษ์พันธ์นะครับวงหนองเตยนะครับแก้คุณมาร์คนิดนึงคุณมาร์คเขียนไว้ใน อินไว้ของซูมว่าวงหนามเตยนะครับ
อ๋อครับ
ผมวงหนองเตยนะครับ
พอดีในภาพครับเอองั้นต้องขออภัยอาจารย์ด้วยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับมันพิมพ์
ครับผม
คนผิดบ่อยครับอันนี้นะครับก็ ผมใช้นามปากกาเวลาเขียนเรื่องโหราศาสตร์ใช้ว่าพัลลัสนะครับ P A L A S นะครับพัลลัสนะครับก็ใช้มาตั้งตั้งแต่เริ่มเริ่มเขียน บทความโหราศาสตร์นะครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับก็ เล่าเล่าไปก่อนแล้วกันครับ background ผมเนี่ยจบวิศวะนะครับจบวิศวะที่จุฬาด้านอุตสาหการนะครับ จบโท เอ็ม บี เอ ที่ธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้ก็เรียนปอเอกอยู่ยังยังยังไม่จบสักทีนะครับ แล้วก็ ทำงานก็เคยทำงานที่ธนาคารกสิกรไทยอยู่อยู่สิบปีนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ธุรกิจบันเทิงนะครับอยู่ที่ บี ซี Tero Entertainment นะครับก็อยู่มาก็สิบเจ็ดปีนะครับตอนนี้ก็ ออกมาแล้วนะครับตอนนี้มาทำสำนักพิมพ์ตัวเองนะครับก็ก็ทำสำนักพิมพ์มาหลายปีละเอ่อก็ก็มาทำเต็มตัวมากขึ้นนะครับเอ่อ ในด้านโหราศาสตร์เนี่ยผม จริงๆเนี่ยสนใจโหราศาสตร์ตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนนะครับนักเรียนตอนเป็นนิสิตแต่ว่าใช้วิธีอ่านหนังสือเองนะครับ ตอนนั้นก็อ่านหนังสือโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ตำราอาจารย์ภูหลวงก็จะเป็นตำราที่ที่ใช้เยอะนะครับเหมือนคุณพ่อผมเนี่ยแกเรียนแกใช้โหราศาสตร์ไทยนะครับแล้วแกก็ใช้วิชาอาจารย์ภูหลวงแต่พ่อก็ไม่ได้สอนผมนะครับแกให้อ่านเองนะครับ ก็จนกระทั่ง ผมว่าประมาณสักปีสองพัน สองพันสี่ สองพันห้าน่าจะปีสองพันห้านะครับประมาณปีสี่แปด นะครับ อาจารย์ไฟนอลนะครับคุณอาจารย์รัตนันท์ที่ที่วันก่อนมาเล่าเรื่องโฮรารีครับ ตอนนั้นแกทำงานที่เดียวก็ทำงานที่เดียวมาตลอดแหละครับแกก็ชวนผมไปฟังอาจารย์วิโรจน์นะครับอาจารย์วิโรจน์กฎนิยมชัยนี่แหละครับ ไป จริงๆแกชวนไปที่มูลนิธิสมาคมโหรนะครับสมัยนั้นอยู่ตรงตรอกบ้านพานถมนะครับ ก็เป็นวันผมจำไม่ได้แล้ววันวันอะไรน่าจะเป็นวันไหว้ครูหรือสักอย่างแล้วตอนบ่ายก็อาจารย์วิโรจน์มีบรรยาย เรื่อง น่าจะเป็นวงรอบดูทรงยอมั้งนะครับอาจารย์น่าจะพูดเรื่องดูทรงยอพูดถึงเรื่องหกตุลาแล้วก็มาพูดถึงปีนั้นปีสี่แปดเนาะ ก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องทักษิณนะครับก็เป็นโหราศาสตร์การเมืองนั่นแหละครับแต่ว่าเออพอฟังอาจารย์วิโรจน์แล้วรู้สึกว่า มันเป็นวิชาที่ น่าสนใจนะครับเพราะว่าอาจารย์เริ่มด้วยคำว่า เรื่องวงรอบอาจารย์ สอนเรื่องของ ปรัชญามูลฐานโหราศาสตร์เรื่องของ as above so below นะครับเบื้องบนเป็นอย่างไรเบื้องล่างเป็นอย่างนั้นนะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันใช่วิชาที่เราเราอยากเรียนนะครับก็เลยมาเรียนกับอาจารย์วิโรจน์นะครับ เรียนกับอาจารย์ก็ ก็ทำให้ เปิดโลกอีกแบบหนึ่งของโหราศาสตร์นะครับคือเมื่อก่อนเวลาเราอ่านหนังสือเองไม่ได้มีครูสอนเนี่ยเราก็จะท่องจำตามตำราเนาะตำราบอกว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่พอมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยมันใช้ปรัชญาปรัชญาดาวอะครับ ปรัชญาดาวเราพูดถึงความหมายแล้วเราไปตีความต่อได้นะครับ ก็เรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนกับอาจารย์วิโรจน์ ไปแล้วก็ มาอ่านหนังสือของอาจารย์พลตรีประยูรพลอารีนะครับอาจารย์ประยูร ท่านก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์วิโรจน์นะครับ ภาษาภาษาหนังจีนต้องเรียกอาจารย์ปู่นะซือโจนะครับ แล้วก็ อ่านหนังสือของอาจารย์ประยูรเนี่ยได้ ได้ข้อคิดเยอะมากนะครับเล่มที่ผมอ่านหลักๆเลยอ่ะก็คือเล่ม อารัมภบทโหราศาสตร์นะครับเล่มบางๆนะเล่มเนี่ย ไม่รู้เห็นไหม เนี่ย สงสัยผมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ผมต้องปรับ virtual background ไม่งั้นมันจะไม่เห็นข้างหลัง มันเอา virtual background ออกยังไงวะ
มันต้องเข้าไปที่ setting ครับอาจารย์
แป๊บนะครับ ทำไม่เป็นเอา
ตรง
video setting เดี๋ยวแล้วครับ อ่า
เจอ setting นะอาจารย์อ่า
แล้วก็ background เนาะ โอเคนะครับ ไม่ background จะเห็นเอ๊ะ อ่ะครับ
ออกแล้วครับ
ก็เล่มนี้ครับ ผมว่าหลายท่านน่าจะน่าจะมีเป็นหนังสืออารัมภบทโหราศาสตร์นะครับของอาจารย์ประยูรนะครับก็ เป็นเล่มแรกแล้วก็เล่มที่สองที่ที่อ่านนะครับก็คือเล่ม อันนี้น่าจะมีสายยูเรเนียนน่าจะมีกันกันกันหมดนะครับ คัมภีร์สูตรพระเคราะห์สนธินะครับ จริงๆผมว่าคัมภีร์สูตรพระเคราะห์สนธิเนี่ยที่ที่ไฮไลท์เนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ที่สูตรนะมันอยู่ที่คำที่อาจารย์เขียนนะครับ ผมเล่ามายาวเนี่ยเพราะว่าผมจะเล่าอย่างนี้ครับคืออาจารย์ประยูรเขียนไว้ที่บทที่หนึ่งตอนที่หนึ่งหัวข้อที่หนึ่งนะครับอาจารย์พูดถึงว่า หลังจากหลงผิดมาเป็นเวลาช้านานเนี่ย จากความคลุมเครือเกี่ยวกับการกำเนิดของโหราศาสตร์ในในที่สุดเนี่ยปีสองสามเก้าสี่นะครับเซอร์เฮนรี่เลอาร์ตนะครับกับผู้ช่วยได้ขุดพบศิลาจารึกทำด้วยดินเหนียว สองหมื่นสองพัน ชิ้น ในซากปรักหักพังของหอสมุด พระเจ้าอัชชูบานิปาลแห่งเมืองนินิเว แห่งประเทศแอสซีเรียนะครับ ซึ่งสูญชาติไปแล้ว เป็นศิลาจารึกบรรจุงานดาราศาสตร์โหราศาสตร์บาบิโลนเจ็ดสิบชิ้นนะครับชื่อเรียกว่าความรุ่งโรจน์แห่งเบล บรรยายถึงบารมีซากอนแห่งอัคคาดนะครับ แล้วก็ท่านก็เล่ามาเรื่อยๆนะครับ จนหน้าที่สามตอนท้ายเนี่ยอาจารย์บอกว่าศิลาจารึกเหล่านี้เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษนักศึกษาซึ่งมีโอกาสเดินทางไปประเทศอังกฤษอาจแวะเข้าไปชมเพื่อศึกษาหาความรู้ได้ทุกเวลาที่เปิดทำการนะครับ อันนี้ตอนอ่านเนี่ยผมตั้งใจไว้นะว่าวันไหนผมไปอังกฤษผมจะไปที่ British Museum ผมจะไปดูจารึกของ พระเจ้าอชูบานิปานเนี่ยครับห้องสมุดเนี่ยห้องสมุดของกษัตริย์ ว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้คือสาเหตุว่าที่ผมจะเชื่อมโยงกับเรื่องไปเที่ยวนะ แล้วก็เรียนกับอาจารย์ วิโรจน์นะครับแล้วก็เป็นสายสำนักอาจารย์ประยูรเนี่ยมันจะมีคำหลายคำที่เรา ที่เราเอาไปใช้งานได้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ใช่เป็นเรื่องโหรด้วย ก็คือเอาเรื่องโหราศาสตร์ก่อน มีอยู่คำหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือ อาจารย์ประยูรเขียนไว้ว่าโหราศาสตร์เนี่ย ไม่ใช่วิชาสถิติ นะครับ อันเนี้ยสมัยก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้าที่จะอ่านตรงนี้เจอเนี่ยเคยมีคนพูดว่าโหราศาสตร์คือสถิตินะครับแล้วบอกว่าสถิติที่เก็บโดยโหราศาสตร์เนี่ยเก็บมาหลายพันปีเพราะฉะนั้นเป็นวิชาที่ที่ที่เชื่อถือได้เพราะเป็นสถิติ แต่อาจารย์ประยูรบอกว่าไม่ใช่โหราศาสตร์ไม่ใช่สถิตินะครับโหราศาสตร์คือวิชาตรรกศาสตร์นะครับ ถ้าเราตีความไม่ชัดนะครับ astrology ในภาษาอังกฤษเนี่ย astro คือเกี่ยวกับดวงดาว logy มันคือ logos หรือ logic ที่แปลว่าตรรกะเนี่ยนะครับ ที่ว่าเป็นตรรกศาสตร์เพราะว่าที่ไม่ใช่เป็นสถิติดีกว่าสถิติเนี่ยมันจะต้องทำนายได้ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์เกิดซ้ำกับอดีตนะครับ แต่โหราศาสตร์เนี่ย เหตุการณ์ในโลกเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำซะทีเดียว ดวงดาวอะซ้ำโครงสร้างน่ะซ้ำแต่ความหมายมันเปลี่ยนนะครับมันเลยต้องใช้วิชาตรรกะในการที่จะไปแปลความหมายอีกทีเช่น เราพูดถึงพฤหัสเราพูดถึงความการขยายตัวความสำเร็จใช่ไหมครับมันไม่ได้ต้องแปลว่าดีคุณธรรมตลอดกาลไง มันแปลว่ามันการขยายตัวก็ได้มันก็มีความหมายทางร้ายด้วยนะมันก็แปลว่าโลภก็ได้นะมันไม่ได้แปลว่าดีอย่างเดียว ก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์ วิโรจน์นะครับแล้วก็รวมถึงอ่านหนังสือของอาจารย์ประยูรด้วยนะครับ ส่วนกับ SkyClock เนี่ยครับ เรียนรัฐไป ได้มาไปงานวันโหรจรัญนะครับตอนนั้นยังไม่เรียกว่าวันโหรจรัญนะตอนนั้นเรียกเป็นวันทำบุญระลึกถึงอาจารย์จรัญปีแรกที่ผมไปน่าจะปีสองพันหกปีสี่เก้านะครับ ปีสี่เก้า ผมมี เก็บหนังสือไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้ใครเก็บไว้ได้บ้างนะครับเล่มนี้ จะเป็นเล่มเรื่อง งานทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบสองปีและงานบรรยายเชิงวิชาการมรดกโหราจารย์จรัญพิกุลนะครับ สิบเจ็ดกันยาสองห้าสี่เก้านะครับที่ราชภัฏพระนครนะครับ ปีสี่เก้าวันที่สิบเจ็ดกันยานะครับ วันนั้นน่ะมีการเสวนาแล้วก็มีอาจารย์วิโรจน์มีอาจารย์อารีนะครับมีอาจารย์ภารสนะครับ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดผมจำ เนื้อหาแม่แม่นๆไม่ได้แต่ว่าเนื้อหางี้ครับ รัฐบาลเปลี่ยนแน่วันนั้นนะเราคุยคุยเรื่องเสวนาวันนั้นนะครับ ตอนนั้นพี่ พี่หนุ่มจรัสโรจน์นะครับลูกชายอาจารย์จรัญเนี่ยท่านก็เป็น ผู้ จัดงานอยู่ในวันนั้นด้วย จำได้ว่าพี่หนุ่มเนี่ยแกทำงานอยู่สำนักนายกนะครับ สมัยนั้นนายกคือก็คือคุณทักษิณนะครับแกจำได้ว่า เออข้อสรุปจากโหรว่ารัฐบาลน่าจะเปลี่ยนเนี่ยแต่ว่ามันไม่ทันนะเพราะว่านายกก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยวันนั้น สองวันต่อมาก็เลยมีปฏิวัตินะครับ ก็เป็นความแม่นยำของเสวนา วันโหรจรัญตั้งแต่ปีนั้นนะครับ แล้วผมก็เข้ามาร่วมเรื่อยๆนะกับทาง SkyClock นะครับมามาช่วยบรรยายบ้างนะครับพอมารู้จักทาง SkyClock ก็ ก็เลยได้เรียนรู้ศึกษาของอาจารย์จรัญด้วยนะครับก็อ่านหนังสือของอาจารย์จรัญ แล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งนะครับปีสองห้าห้าสองนะครับวันโหรจรัญสองห้าห้าสองในหนังสือเนี่ยครับหนังสือเล่มเนี้ย จะมีบทความ ที่อยู่ในหนังสือนะครับที่เอามาลงเป็นบทความของอาจารย์จรัญพิกุลนะครับ ลงเคยตีพิมพ์ใน นิตยสารสมาคมโหรแห่งประเทศไทยเดือนเมษายนปีพศสองสี่เก้าแปดนะครับ เอ่อแล้วก็เอามาพิมพ์ใหม่ใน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 หนังสือวันโหรจรัญปีปีห้าสองเนี่ยครับหัวข้อบทความก็คือการศึกษาโหราศาสตร์ในประเทศอังกฤษนะครับ ตำนานของอาจารย์จรัญความสุดยอดของท่านก็คือท่าน ท่านเป็นนักเรียนนอกนะครับคนอื่นไปเรียนวิชาหลายๆวิชาแต่อาจารย์จรัญท่านให้คุณแม่ขายที่ดินเพื่อไปเรียนโหราศาสตร์ที่ลอนดอนนะครับก็ผมว่าเป็นตำนานโหราศาสตร์มากๆเลยนะครับ อาจารย์ก็เล่าให้ฟังเรื่องราวว่าไปเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อาจารย์จะพูดถึง สี่แห่งนะครับสถาบันเกี่ยวกับโหราศาสตร์สี่แห่งเดี๋ยวผมจะเล่าในสไลด์อันนี้ผมเกริ่นก่อนว่าผมมี ความเชื่อมโยงจากอาจารย์แต่ละท่านไปสู่การเที่ยวยังไงนะครับ ในในที่นี้อาจารย์จรัญเล่าเรื่องเวลาไปเรียนโหราศาสตร์ที่ลอนดอนเนี่ยอาจารย์ไปไปเจอที่ไหนมาบ้างนะครับอ่าก็เป็น เรื่องต่อมานะครับ แล้วก็ อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีผลต่อการจัดโปรแกรมเที่ยวของผมเวลาไปเที่ยวที่อังกฤษเนี่ยคืออาจารย์อารีสวัสดีนะครับอาจารย์อารีสวัสดีก็สอนวิชาดาราโหราศาสตร์นะครับผมก็ไปเรียนกับกับท่านนะครับ ก็ได้วิชาการวัดมุมดาวด้วยด้วยมือนะครับด้วยมือด้วยนิ้วผมว่าถ้าใครเคยไปเรียนกับอาจารย์อารีก็น่าจะก็ต้องชูแขนกันนะครับว่าวัดสิบห้าองศา วัดยังไงสิบองศาวัดยังไงนะครับ อาจารย์อารีจะมีหนังสือที่ในสอนในดาราโหราศาสตร์อยู่เล่มหนึ่งนะครับของผมเป็นรุ่นปีสี่เก้านะ เป็นรวบรวมพวกเอกสารที่อาจารย์สำเนาเอาไว้แล้วเอามาให้นักเรียนดูนะครับ มันมีวรรคทองอยู่ครับ วรรคทองของอาจารย์คือ เป็นโหรไม่รู้จักดาวไม่รู้จักกลไกของฟ้าจะทำให้ไม่รู้จักกาลเทศะจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ จะเรียกตัวเองว่าเป็นโหรได้เต็มปากก็คงไม่สนิทใจนะครับ คำที่ว่าเป็นวรรคทองจากตรงนี้ก็คือว่าอาจารย์จะสอนเรื่องความจริงกับปรากฏการณ์นะครับ ความจริง ก็คือโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ปรากฏการณ์คือสิ่งที่ปรากฏกับตามนุษย์บนโลกนี่ก็คือดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกนะครับ มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมโหราศาสตร์เราใช้ geocentric เราทำไมเรายังใช้อยู่ที่ให้ดวงดาวโคจรรอบโลกเพราะว่าเรากำลังคุยเรื่องปรากฏการณ์สิ่งที่ปรากฏให้ตาเราเห็นนะครับเราไม่ได้พูดถึงมุมมองของพระเจ้าที่เหาะไปอยู่นอกเหนือจักรวาลแล้วมองก้มลงมาแล้วเห็นว่าอ๋อโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะครับ ความจริงกับปรากฏการณ์จะเป็นหลักพื้นฐานอันหนึ่งด้านโหราศาสตร์นะครับ แต่ในเล่มนี้มันมีหลายเรื่องนะครับมี มีหนังสือที่อาจารย์อารีให้ซีล็อกมาด้วยนะครับผมก็ไปตามหาจนได้เล่มจริง คือเล่มนี้นะครับ Astrology for Beginner นะครับ เล่มนี้เป็นหนังสือของอังกฤษนะครับเป็นหนังสือ ภาพวาดนะครับเล่าเรื่อง ของโหราศาสตร์แล้วก็มีภาพประกอบนะครับก็ ในนี้จะมีพูดถึงสโตนเฮนจ์นะครับ หน้าแรกเลยนะครับจะพูดถึงสโตนเฮนจ์พูดถึงว่าเป็นจุดเบื้องต้นของอารยธรรมมนุษย์ที่ที่เรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นจุดที่สังเกตมนุษย์จะใช้สังเกตเห็นวัน วัน เหมายันกับวันคริสมายันนะครับจะเป็นปรากฏการณ์เกิดที่ที่ที่สโตนเฮนจ์นะครับ อ๋ออันนี้ขอโฆษณาแฝงนิดนึงนะครับ เล่มนี้ผมไปชวนคนเขียนคุณ คุณแม็กกี้ไฮนะครับกับคุณเจฟฟรีย์คอนเนเลียสเนี่ย คือเล่มนี้เขาไม่ตีพิมพ์มายี่สิบปีละ ยี่สิบกว่าปีละ ผมไปชวนแกจนกระทั่งแกตัดสินใจ พิมพ์ใหม่แล้วนะครับ แต่พิมพ์ใหม่ของแกคือแกวาดรูปในเล่มทั้งนี้วาดการ์ตูนใหม่ทั้งเล่มนะครับ ก็เพิ่งได้ต้นฉบับมาสัก สองสามเดือนนะครับก็กำลังอยู่ระหว่างแปลครับคิดว่าปีหน้าน่าจะ ตีพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเล่มนี้ดีมากครับ อ่ะครับกลับมาสู่ จบช่วงโฆษณากลับมาสู่เรื่องไปเที่ยวดีกว่าครับก่อนจะเริ่มเบื่อกัน คุณมาร์คเราใกล้จะจะต้องถูกตัดแล้วยังครับเนี่ย
ยังครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเตือนครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมผมช่วยเตือนอีกทีหนึ่งครับตอนนี้อาจารย์ follow ได้เลยครับ
อ่ะคราวนี้ผม ขอเล่าแบบมีรูปแล้วกันนะครับเวลาเล่าเรื่องเที่ยวเดี๋ยวเล่าแบบ เป็นรูปน่าจะสะดวกกว่านะครับ อ่าก็ในรูปนะครับก็เป็นอาจารย์ทรงยศชวนผมผมก็บอกว่าไปเที่ยวแบบโหรดีกว่าอาจารย์ทรงยศก็ตั้งชื่อมาให้ว่า Astrologer Surf a Bookstore นะครับนักโหราศาสตร์ไปเที่ยวร้านหนังสือนะครับ ก็รูปฟ้าสีโทนสีฟ้าเนี่ยครับคือร้านที่อยู่ตรงตรงตรงใกล้ๆ British Museum นะครับอยู่ตรงถนนถนนมิวเซียมนะครับเป็นร้านที่เก่าแก่นะครับ เดี๋ยวผมเล่าในเรื่องนี้ให้ฟังภาพซ้ายตรงนี้คือสโตนเฮนจ์นะครับก็ที่เล่าว่าจากที่เรียนกับอาจารย์อารีก็คิดถึงสโตนเฮนจ์ส่วนภาพล่างเนี่ยคือที่ British Museum นะครับเป็นห้องสมุดของพระเจ้าอาชูบานิปานนะครับที่อยู่ในหนังสือของอาจารย์ประยูรนั่นแหละครับก็ตั้งใจจะไปถ่ายตรงนั้นแหละครับ ครับ อ่ะเรื่องของเรื่องครับเล่าเรื่องเที่ยวดีกว่าเรื่องของเรื่องคือผมจะไปเที่ยวที่อังกฤษนะครับก็ไปหลายเมืองแล้วครับแต่ว่าขออนุญาตมาตัดตอนตัดตอนมาเล่าเรื่องที่ไปลอนดอนดีกว่านะครับ อ่าผมไปที่ลอนดอนสองครั้งนะครับ ก็เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครั้งหนึ่งแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ครั้งหนึ่ง จริงๆคือประมาณต้นปีครับปีใหม่ของ สองพันยี่สิบ นะครับก่อนก่อนโควิดจะมาสักเดือนหนึ่งอะ <laughs> ฉิวเฉียดมากเลย ไปรอบแรกเนี่ย คุยกับแฟนผมว่าผมอยากไป British Museum มากนะครับก็เลยไปจองโรงแรมครับชื่อโรงแรม Morgan Hotel ไม่รู้เห็นที่วงไว้ไหมครับข้างล่างเนี่ยครับ Morgan Hotel นะครับ นะครับเดี๋ยวนะผมมีอุปกรณ์วาดรูปด้วยเนี่ย อ่านี่นะครับโรงแรมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างข้างหลังมันคือ British Museum ครับ อาณาเขตของ British Museum คือตรงนี้ครับ ทั้งหมดนี่แหละครับ คือ British Museum นะครับ ผมตั้งใจ เนี่ยครับ ตั้งใจมากด้วยการไปจองโรงแรมที่ใกล้มากนะก็คือเอ่อ มันโรงแรมมันเหมือนกับห้องแถวอะครับข้างหลังมันจะมีสวนเล็กๆหลังหลังบ้านนะครับเดินออกไปปุ๊บจะเห็นตึก ตึก British Museum อยู่ข้างหลังเลยอะ ยังแซวอยู่กับแฟนด้วยซ้ำว่ามืดๆเราเดินไปดูจะเห็นอะไรออกมาเต้นๆอยู่หรือเปล่าในหนังเรื่องไอ้อะไรนะอ่า อะไร Night at Museum อะครับ ตอนนั้นแซวกับลูกด้วยว่าลูกชายลูกชายดูหนังเรื่อง Night at Museum ก่อนไปว่า กลางคืนมันจะมีตัวหุ่นตัวอะไรในเนี้ยมาเดินไปเดินมาหรือเปล่านะครับแต่ผมไม่เห็นนะครับไปไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับที่เป็นสวนสาธารณะตรงนี้ครับผมเขียนไว้ว่า Russell Square นะครับ Russell Square เนี่ยที่ผมเขียนเนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญด้วยนะคือตอนที่ผมไปผมยังไม่ได้คิดเลย คือครั้งหลังที่ผมไปเนี่ยผมไม่ได้พักที่นี่ที่ Morgan Hotel ครั้งที่สองนะครับเพราะว่ามันเต็มผมต้องไปพักแถวๆเนี่ยครับเลยเลย Russell Square ไปหน่อยย่านตรงเนี้ยเหนือตรงนั้นนิดนึงนะครับ เอ่อแต่ว่าเวลาเดินทางไปไหนในลอนดอนเนี่ยนั่งรถรถรถใต้ดินนะครับที่นู่นก็เรียกว่า tube นะครับ tube ที่แปลว่าท่อครับ ท่อใต้ดินคนก็เรียกใช้แทนรถไฟใต้ดิน เวลาไปที่ Tube Station เนี่ยที่สถานีก็จะเป็นสถานี Russell Square นะครับ ผมยังไม่ได้รู้หรอกว่ามันสำคัญยังไงรู้แค่ว่ามัน Russell Square นะครับสามารถเดินมาถึง British Museum ได้แต่ว่ากลับมาจากทริปนั้นน่ะผมเพิ่งมาค้นหนังสืออาจารย์จรัญอีกรอบหนึ่งแล้วพบว่า สำนักที่อาจารย์จรัญพูดถึงสำนักแรกในบทความ ตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟ Russell Square นะครับ บังเอิญมากเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนนะครับหอประชุมอาจารย์พูดถึงหอประชุมที่ที่สถานี Russell Square แต่มันก็สมัยนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วนะครับก็ก็แต่ให้รู้ว่าเออที่อาจารย์พูดถึงก็ใกล้ๆกับที่เราไปพัก ครับผม มาต่อนะครับ ที่ผมจะเล่าเนี่ยครับ Morgan Hotel ก็ โรงแรมมันไม่ได้เป็นโรงแรมใหญ่โตเหมือนเหมือนที่ทั่วๆไปที่เราเข้าใจนะครับในอังกฤษโรงแรมส่วนใหญ่จะเป็นแค่ห้องแถวอย่างเงี้ยครับ เนี่ยห้องแถวห้องห้องหนึ่งอะครับ อ่าแต่ว่าที่ผมพักเนี่ยเขาจะให้เดินไปอีกห้องหนึ่งนะครับจะมีห้องถัดไปอีกสองห้องนะครับก็ก็ ก็ต้องลากกระเป๋าขึ้นลงเองนะครับไม่มีลิฟต์อะไรเป็นบันไดเหมือนบ้านบ้านอาคารพาณิชย์บ้านเราอะแต่มันเก่าแก่เป็นร้อยปีครับ
อ๋อ
ครับนี่คือส่วนรูปด้านขวาเนี่ยคือรูปหลังของห้องนะครับอาคารเนี้ย อาคารที่ตรงนี้ครับ คือ British Museum ครับ คือเราเน้นความใกล้ครับ อ่ะเราก็เล่าต่อนะครับเราไปเที่ยว British Museum เนี่ยก็พอไปถึงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีหน้าบันนะหน้าบันตรงเนี้ยของ British Museum เนี่ยจะเป็นรูปของเทพเจ้ากรีกทั้งหลายครับ อันนี้อาจจะไม่เชิงโหรนะแต่ผมว่านักโหราศาสตร์ก็จะรู้จักตำนานเทพเจ้ากรีกนะครับ ก็จะรู้ว่า เนี่ยอย่างแรกเราเจอลูกโลกก่อนนะครับ ลูกโลกก็เอียงตามแกนโลกนะครับก็วางไว้นะครับ เทพตรงกลางเนี่ย ผมเดาว่าอพอลโลนะ คือยังหาที่เขียนไม่เจอผมปกติเทพที่เกี่ยวกับการพยากรณ์คือเทพอพอลโลก็คือเทพพระอาทิตย์เนี่ยครับ ที่เหลือผมก็ไม่แน่ใจละนะครับเพราะว่าเป็นเทพองค์ไหนบ้างนะครับแต่ก็อยู่ในตำนานกรีกนี่แหละครับ เข้าไปด้านในนะครับ เข้าไปก็จะผ่านที่ อะไรนะที่ ที่ที่ควรจะทำนะครับเราจะใส่เสื้อโอเวอร์โค้ทนะครับ ถ้าเราไปหน้าหนาวใช่ไหมครับ ก็ควรจะเอาเสื้อไปไปเก็บที่ตู้นะครับ คือถ้าใครมีโอกาสได้ไปคำแนะนำนะครับ ไปเก็บ โอเวอร์โค้ทในตู้เขานะครับ เพราะว่าการเดินถือโอเวอร์โค้ท คือผมแล้วแต่นะ บางคนเวลาไปเที่ยว museum เนี่ย ถ้าเป็นทัวร์ไปกับทัวร์เนี่ยอาจจะได้เที่ยวแค่ไม่เกินชั่วโมงนะ แต่ผมไปครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงอยู่ข้างในอะครับ หกชั่วโมงก็คิดว่าไม่พอด้วยซ้ำนะกับการเที่ยวเพราะว่าของเยอะจริงๆเดิน สี่ ห้า หก ชั่วโมงเนี่ยเราควรจะเอาเสื้อโค้ทไปเก็บนะครับ แล้วก็เดินตัวเบาๆเข้าไปนะครับ นี่คือเป็น Great Hall อ่าเป็นโถงตรงกลางด้านในนะครับ สวยมากนะ เอ่อพอเดินเข้าไปนะครับ พอเข้าไป Great Hall เนี่ยครับ Great Hall แล้วเดินเข้าไปทางนี้นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปประตูด้านเนี่ย จะเป็นห้องที่ห้องแรกเราจะเจอ หินสีดำก้อนหนึ่งนะครับ ที่ใครๆที่เข้ามาต้องต้องดูนะครับ เป็น เป็นโบราณวัตถุสำคัญของโลกนะครับ เราเรียกกันว่า Rosetta Stone นะครับศิลาโรเซตตานะครับโรเซตตาถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นชื่อเมืองนะ เป็นศิลาที่ไปเจอ กองทัพฝรั่งเศสไปเจอนะครับ แต่สุดท้ายอังกฤษได้มานะมาเก็บที่ British Museum ก็จุดสำคัญอันนี้ไม่เกี่ยวกับโหรนะ แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องโบราณคดีหน่อย มันจะมีอักษรเฮียโรกลิฟิกนะครับ ท่อนนี้ครับ อักษรเฮียโรกลิฟิกของอังกฤษ ซึ่งก่อนหน้าที่จะเจอศิลาเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ แต่มันมีอีกสองภาษานะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งทั้งสามภาษาที่อยู่ในก้อนเดียวกันเนี่ย มันพูดเรื่องเดียวกัน แปลว่าถ้าเราอ่านข้างล่างออกเนี่ย เราก็จะเข้าใจข้างบนสองอัน ผมจำภาษาข้างล่างไม่ได้แล้วอะผมคุ้นๆว่าเป็นภาษากรีก แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่สุดท้ายมันทำให้นักโบราณคดีสามารถอ่านอักษรเฮโรกลิฟิก ซึ่งเป็นอักษรภาพของอียิปต์ได้นะครับพออ่านอักษรภาพได้ปุ๊บก็แปลว่า บรรดาที่จารึกไว้ในที่ พีระมิดหรือที่โบราณสถานโบราณวัตถุใดของอียิปต์ซึ่งเป็นอารยธรรมเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน เป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ ก็ ก็จะสามารถแปลความออกได้นะครับ ได้ความรู้มาอีกเยอะเลยจากการที่อ่านตัวนี้ออกได้ อันนี้ต้องแวะไปดูครับ อ๋อแต่เราเที่ยวทิปได้นะครับ <laughs> เหมือนที่พี่ทรงยศทำอะครับ เราสามารถเข้าไปที่ British Museum เอ่อช่วงนี้จะมี ผมว่าเขาจะมีแบบเอ่อ อ๋อมีคุณอังช่วยบอกครับ ข้างล่างเป็นอักษรกรีก ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับเอ่อ เนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวนะมันเหลือเวลาประมาณสองนาทีเดี๋ยวเตรียมตัวจะต้อง ต้องไปลิงก์ใหม่นะครับก็
ครับผม
เดี๋ยวถ้าหลุดตรงนี้ครับไปที่ที่กลุ่ม
ก็ถ้าหลุดก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาลิงก์ไปไปวางไว้ในห้อง
กลุ่ม Facebook ครับ
Messenger ที่เดิมฮะแล้วก็ส่วนสมาชิกเช่นที่เข้าทางเมลอ่ะเดี๋ยวผมก็จะส่งเมลให้ด้วยครับสองทางนะฮะก็คือทางเมลแล้วก็ทาง Messenger ห้องส่งลิงก์ซูมนะฮะนะครับถ้าหลุดนะครับ
ครับ
ก็
ก็
อ่ะไว้ก่อน
ห้องแรกเป็นห้องอียิปต์นะครับเป็นห้องอียิปต์เราก็เจอ Rosetta Stone นะครับ อ่าคราวนี้มีสองอันสองภาพที่ผมเลือกมานะครับ อันนี้ไม่อยู่ในตำราไหนเดี๋ยวผมเดินเข้าไปปุ๊บคือถัดจาก Rosetta Rosetta Stone เนี่ยเข้าไปปุ๊บน่าจะเลี้ยวขวา เราจะเจอรูปปั้น มีรูปปั้นสำคัญเยอะแยะนะครับแต่ผมเอาเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์แล้วกัน อุ๊ย เดี๋ยวนะครับมันเด้ง อ่านะครับอันเนี้ย รูปซ้ายเนี่ยครับเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็เห็นแกะพอเห็นแกะราศีเมษมันก็โผล่นะไม่รู้มันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรหรอกครับเป็นแค่ความรู้สึกว่าอ๋อราศีเมษลูกจะออกผมไปไปกับลูกชายนะผมก็คว้าลูกชายบอกว่าเนี่ยแกะลูก ราศีเมษแน่เลย แต่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ เขาไม่ได้ได้คำอธิบายในเรื่องโหราศาสตร์อะไรแต่ผมก็เชื่อว่าก็น่าจะมีตัวแทนความหมายคล้ายๆกันคือแกะก็หมายถึงการ การความกล้าหาญเนาะเพราะแกะเวลาโมโหมันวิ่งชนนะครับ ทางขวาคือรูป แมวสำริดนะครับอันนี้คนที่เป็นทาสแมวทั้งหลายน่าจะชอบมากครับ ตรงกลางจะมีสัญลักษณ์ของฮอรัสนะครับ สัญลักษณ์ฮอรัสเป็นสัญลักษณ์ของเทพสุริยเทพของทางทางทางอียิปต์เขานะครับ มาเกี่ยวข้องโหราศาสตร์เยอะเหมือนกัน ผม ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนช่วงเบรกแล้วเรา